เจริญพร ผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 24 หลวงพ่ออยู่ที่ประเทศเลคเคนสไตน์ ประเทศนี้มีขนาดเล็กมากนะ มีเนื้อที่ 160 ตารางกิโลเมตรนะ มีคนอยู่ทั้งหมด 38,000 กว่าคนเองนะทำไมเล็กมากนะเป็นประเทศที่สงบสุข แล้วก็ พระราชา หรือคิง เจ้าหญิงเจ้าชายของที่นี่ก็จะชอบคนไทยมากเลย เพราะคนไทยก็ เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ มีจิตใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันมีน้ำใจนะ แม่น้ำนี้เป็นแม่น้ำที่คั่นระหว่าง ฝั่งประเทศสวิตเซอร์แลนด์ กับเลคเคนสไตน์นะ สะพานที่เราเห็นไกลๆเนี่ยเป็นสะพานไม้ที่พาด ข้ามสองฝั่งนะ ที่สะพานนี้มีหลายสะพานนะ วันนี้เราคุยกันเรื่องปฏิจจสมุปบาทที่ทำให้ไม่เกิดอย่างไรต่อจากตอนที่แล้วเรื่องของ การละอวิชชาโดยการเห็นอายตนิกธรรม 30 เป็นโดยประการอื่นเนี่ยนะ วันนี้เป็นบทที่สำคัญมากในพระพุทธศาสนาเลยทีเดียวนะ เพราะว่า บทอายตนิกธรรม 30เนี่ยเราพอจะไล่ดูกันนะ อย่างเช่น ตากระทบรูปนะทำให้เกิดจักขุวิญญาณนะจักขุสัมผัสและก็เวทนา ห้านะห้าอย่างนี้ หูกระทบเสียง ทำให้เกิด โสตวิญญาณโสตสัมผัสและก็สุขทุกขเวทนานะจมูกกับกลิ่น นะ ทำให้เกิด ฆานวิญญาณนะฆานสัมผัสแล้วก็เวทนาสุขทุกขเวทนานะลิ้นกับรสนะ ทำให้เกิดชิวหาวิญญาณชิวหาสัมผัสและก็สุขทุกขเวทนา กายกับสัมผัสนะ ทำให้เกิดกายวิญญาณ กายสัมผัสแล้วก็สุขทุกขเวทนาแล้วก็ใจ กับธรรมอารมณ์เห็นไหม ความนึกคิดทางใจและธรรมอารมณ์นะทำให้เกิดมโนวิญญาณ มโนสัมผัสและก็สุขทุกข์ รวม6ช่องทางคูณ5เนี่ย เรียกว่า30 6 5 30คือบทอายตนิกธรรม30เนี่ย นั้นการละวิชาเนี่ยก็จะเห็นอายตธรรม30เนี่ยเป็นประการอื่นทั้งหมดเนี่ย ซึ่งก็จะสอดคล้องกันอย่างที่บอกว่าเมื่อละวิชาแล้วอุปทานทั้ง4จะถูกละ แล้วก็ ภพชาติก็จะดับไปด้วย เช่นเดียวกันนะวิธีละอุปทาน ที่ท่านตรัสไว้เนี่ย ก็เห็นว่า ตาเนี่ยไม่เที่ยงนะ รูปที่เห็นเนี่ย ก้อนหินหาดทรายสายน้ำทั้งหมดเนี่ยดอกหญ้าเนี่ย ไม่เที่ยงไม่เที่ยง นั้นจักขุวิญญาณที่เห็นเนี่ยก็ไม่เที่ยงนะไม่เที่ยง ก็จะอยู่ความหมายเดียวกันกับคำว่าแปรปรวนเป็นอื่นอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็จักขุสัมผัสไปที่ก้อนหินสายน้ำดอกหญ้าเนี่ยก็ไม่เที่ยง สุขทุกขเวทนาเนี่ยจากดอกหญ้าเหล่านี้นะ จาก สายน้ำก้อนหินเหล่านี้ก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะไม่เที่ยง งั้นเสียงที่โยมได้ยินผ่านมาเนี่ยมีคนและก็สไตล์เดินผ่านหลวงพ่อเลยนะ หูก็ไม่เที่ยงนะเสียงที่ได้ยินก็ไม่เที่ยง โสตวิญญาณ ก็ไม่เที่ยงนะโสตสัมผัสก็ไม่เที่ยงสุขทุกข์จากเสียงเมื่อกี้นี้มีไหม ก็ไม่เที่ยงนะ ฉะนั้นจมูกกับกลิ่น ก็ไม่เที่ยงนะ ฆานวิญญาณเนี่ยจะได้กลิ่นดอกหญ้ากลิ่นสายน้ำ ถ้าเป็นหน้าหิมะนี่หิมะจะไหลลงมาจากภูเขาข้างหลังนี่นะบางทีก็ท่วมขึ้นไปถึงถนนตรงนี้เลยนะ ฉะนั้นจมูกกับกลิ่นดอกไม้กลิ่นสายน้ำนี่ก็ไม่เที่ยงนะ การรับกลิ่นวิญญาณนี่ก็ไม่เที่ยง จนถึงทุกข์จากกลิ่นนี้ก็ไม่เที่ยงเห็นไหม ลิ้นกับรสเนี่ยก็ไม่เที่ยงนะ ชิวหาวิญญาณก็ไม่เที่ยง ชิวหาสัมผัสก็ไม่เที่ยงสุขทุกข์ จากชิวหารสชาติชิวหาสัมผัสก็ไม่เที่ยงนะ จนถึงกายกับผิวผิวแล้วก็ปวดทัพพะกับผิวผิวอย่างนี้ผิวผิวแล้วก็ปวดทัพพะอย่างนี้ผิวผิว ก็ทำให้เกิดไอ้กายวิญญาณเที่ยงไหมที่หลวงพ่อจับไปแล้วก็ไม่เที่ยงเห็นไหมไม่เที่ยงกายวิญญาณก็ไม่เที่ยง กายสัมผัสก็ไม่เที่ยงนะจับไปที่ก้อนหินจับไปที่ดอกหญ้าแต่ละดอก ก็ไม่เที่ยงเห็นไหม นั้นสุขทุกข์จาก สัมผัสไปที่ดอกหญ้าก้อนหินเนี่ยถึงจะ ปีนป่ายลงมาเจ็บขาได้นะ ทุกอย่างจากการเจ็บขาเที่ยงไหมสุขจากการที่ได้นั่ง กายสัมผัสกับอากาศที่บริสุทธิ์ที่ประเทศเลคเคนสไตน์เนี่ยเที่ยงไหมก็ไม่เที่ยงนะถึงใจ ก็ไม่เที่ยงนะความนึกคิดทางใจ จะคิดถึงความสวยงามในแง่ดีจะคิดในแง่ร้ายเกี่ยวกับรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสกายที่ธรรมอารมณ์เนี่ยมันเป็นการรวมระหว่างสัญญา กับเวทนานะ คือมีเวทสุขทุกเวทนาแล้วก็จำเอาไว้แล้วก็นำมาคิดก็เรียกว่าธรรมอารมณ์นะ ก็คือมีเวทนา6อย่างจำไว้6อย่างแล้วก็คิด6อย่างรวมกันแล้วก็ธรรมอารมณ์ซึ่งก็จะปรุงแต่งได้ เช่นโอ้ คิดที่ทางใจนั่งอยู่คนเดียวโอ้นี่สวยจริงๆเลยเงียบสงบหาดทรายนี้ก้อนหินน่าไปนั่งสมาธิจริงๆเลยไม่มีผู้คนรบกวนเลยเห็นไหมนี่ก็เป็นธรรมอารมณ์นะกระทบกับใจจะไม่เกิดสุขเวทนาแต่ไปคิดว่าโอ้เราทำไมต้องมานั่งโดดเดี่ยวเหงา ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนในโลกนี้อันนี้จะเป็นโรคซึมเศร้านะเป็นโรคซึมเศร้าเป็นทุกขเวทนาเพราะฉะนั้นไอ้สุขทุกขเวทนาจากการนึกคิดทางใจนี่ก็ไม่เที่ยงนะที่จะขจัดเนี่ย เป็นการละอุปทานนะเป็นการละอุปทานซึ่งเกณฑ์รอยต่อที่สำคัญว่า อุปทานเนี่ย เกิดจากเวทนาที่อวิชชาสัมผัสเห็นไหมที่พอเห็นว่า อายตนะ30เดินไปลงที่ตัวเวทนาเนี่ยไม่เที่ยงเห็นภาพยังมันไม่เที่ยงปั๊บ ไอ้ตัณหาจะถูกละอัตโนมัติอุปทานก็จะถูกละอัตโนมัติ ภพชาติก็ถูกละอัตโนมัติหรือว่าความสัมพันธ์ของบทอายตนะ30เนี่ยเป็นบทที่ซึ้งมากนะแต่ว่าอยู่ในโครงสร้างเดียวกันอยู่ในโครงสร้างเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการเห็น ไม่เที่ยงอย่างนี้เป็นการละอุปทาน ภพชาติก็ดับ การเห็นว่าแปรเปลี่ยนเป็นอื่นอย่างนี้ก็เหมือนกันนะ ก็ ละสังขารถึงยาระบบก็คือละอุปทานละภพชาติก็ดับ ต้องถามว่า หมวดอายตนะธรรม30เนี่ยที่ตากระทบรูปเนี่ยมีทั้งวันไหม หูกระทบเสียงเนี่ยเสียงน้ำไหลเสียงผู้คนที่เดินผ่านมีทั้งวันไหม จมูกกับกลิ่นลิ้นกับรสชาติเนี่ยต้องดื่มน้ำ ต้องทานอาหารตลอดทุกอย่างก็ต้องเป็นแบบนี้นะ กายไปสัมผัสที่เท้าไปพื้นก็ดี อากาศผิวกายก็ดีลมถูกจมูกก็ดีนะมีลมหายใจเนี่ยก็มีทั้งวันเลยแหละกายไปสัมผัสเนี่ย แต่ก็ไม่เที่ยงนะลมหายใจที่เข้าออกเนี่ยมันเป็นสายลมของเลคเกสไตน์เป็นสายลมของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นของประเทศไหนที่กั้นแม่น้ำที่กั้นระหว่างสองประเทศ สายน้ำเป็นของประเทศไหนสายลมเป็นของประเทศไหนที่กายสัมผัสลงไปก้อนหินจะเป็นของประเทศเลคเกสไตน์แต่ก้อนหินฝั่งนี้เป็นของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่สัมผัสไปไว้นะ ถ้าไม่มั่นหมายหรือไม่เที่ยงเหล่านี้นะ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกละไปอัตโนมัติเลยนะอัตโนมัติเลยที่จะละทั้งไอ้ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย ในทั้งกามุปาทาน ทิฏฐิปาทาน ศีลปตุปาทานแล้วกันนะหลวงพ่อนั่งภาวนาที่เนี่ย ต้องมี พิธีกรรมอะไรมากมายนะในการเจริญสติปัฏฐานสี่ลองพิจารณาดูสิ เป็นการยากกับชีวิตประจำวันที่หลวงพ่อเดินทางมาที่ประเทศ ก็ภาวนาผ่านอายตนะธรรม30ไปละทุกๆขณะนะทุกๆขณะ เคยเห็นเป็นโครงสร้างของเหตุปัจจัยนะเป็นโครงสร้างของเหตุปัจจัย ตากระทบรูปทำให้เกิดจักขุวิญญาณนี่ ถ้าไม่มีรูปดอกไม้ดอกหญ้าก้อนหินสายน้ำก็ไม่สามารถที่จะเกิดการเห็นดอกหญ้าได้นะที่ถ้าดอกหญ้านี่ไม่ใช่ตัวตนก้อนหินไม่ใช่ตัวตน การเห็นก้อนหินการเห็นดอกหญ้าจะเป็นตัวตนไม่ได้ไม่จักขุวิญญาณเห็นไหมว่า สามารถนำไปใช้กับชีวิตประจำวันนะ จนถึง หูกับเสียงเนี่ยมีคนบางคนอาจจะยินเสียงน้ำไหลนะ ถ้าไม่มีเสียงน้ำไหลเนี่ยการที่เสียงน้ำไหลจะมีไหมนั้นโสตวิญญาณนี่ ก็ไม่ใช่ตัวตนนะที่หลวงพ่ออธิบายไปเนี่ย เสียงทั้งใกล้ทั้งไกลหยาบละเอียดเร็วปราณีตอดีตอนาคตปัจจุบันดับไปทั้งหมด ที่เจ้าตรัสอยู่แล้วว่า ตถาคตพ้นแล้วจากการบัญญัติว่าเป็นวิญญาณหรือเป็นโสตวิญญาณ แล้วคิดว่าเป็นโสตวิญญาณของหลวงพ่ออำนาจไหมหลวงพ่อก็เคาะมาบ่อยๆเลยนะว่า เสียงเนี่ยได้ยินเสียงนกร้องเสียงน้ำไหลเนี่ย ไม่ใช่โสตวิญญาณของใครนะใน8,000 ล้านคนทั้งอดีตอนาคตปัจจุบันถ้าไม่มั่นหมายโดยความเป็นเสียง ไม่มั่นหมายว่าโสตวิญญาณว่าของเราเราไม่ได้เป็นโสตวิญญาณ เราก็จะไม่เป็นทึกอยู่ใน เวทนาจากเสียงก็ไม่ใช่เรา คือตถาคตพ้นแล้วจากการเกิดเป็นเวทนาจากเสียงนะ หรือจำเสียงเนี่ยเสียงน้ำไหลเสียงนกร้อง เสียงคำพูดที่ไพเราะเพราะพริ้งหวานหอมเสียงถูกจิตนินทาว่าร้ายทั้งอดีต ที่ผ่านมาใกล้ไกลหยาบละเอียดเลวปราณีตไม่มั่นหมายด้วยความเป็นเสียง ก็ โสตวิญญาณ ก็ไม่ได้เป็นเราในการได้ยิน เวทนา จากเสียงก็ไม่ได้เป็นเราความจำเสียงก็ไม่ได้เป็นเรานะเพราะเสียงมันไม่ได้เป็นตัวตนความคิดถึงเสียงก็ไม่ได้เป็นเราอย่างนี้ นะงั้น เวทนาจากเสียง สุขทุกข์ ถ้าไม่ใช่เป็นเราแล้วสุขก็ไม่ได้มีราคะทุกข์ก็ไม่มีโทสะนะ ก็อทุกขมสุขอุเบกขาที่นั่งอยู่ในอุเบกขาก็ไม่ได้มีโมหะเนี่ยละราคะโทสะโมหะก็เป็นนิพพานเลยนะ นี่เป็นการปฏิบัติที่ประจำวันนะสำหรับผู้ที่ต้องการไม่กลับมาเกิดเนี่ยหมวดอายตนะธรรม30เนี่ยหรืออายตนะ6นะ ที่ ทำให้เกิดวิญญาณ6ผัสสะ6เวทนา6เนี่ยเกิดขึ้นกันทุกๆวัน ซึ่งจะเป็นหัวใจหลักในการละวิชาและละอุปทาน ซึ่งสำหรับผู้ที่ตั้งใจมีเป้าหมายไม่เกิดแล้วนะถ้าอุปทานดับ มีใครจะก่อกรรมกับก้อนหินสายน้ำลำธารสะพานแถวนี้ไหมว่าเป็นของใคร มีใครมีฉันทะราคะกับสะพานไหมว่าเป็นของสวิตเซอร์แลนด์หรือของเลคเทนสไตน์ ฉันทะราคะตัวนี้ไม่มีการก่อกรรมก็ไม่มีนะ ดูภาพหลวงพ่อนั่งตรงเลคเทนสไตน์กับสวิตเซอร์แลนด์แล้วมีใครแบ่งแยกไว้ว่าแผ่นดินตรงนี้เป็นของใคร ถ้าไม่ก่อกรรมตรงนี้โยมดูตรงนี้ไม่ก่อกรรมดีกรรมชั่วตรงนี้ ตรงนี้นาทีนี้ โยมเกิด บนสวรรค์ไหม โยมเกิดในนรกไหมเห็นไหมว่าสำหรับผู้ที่ตั้งใจไม่กลับมาเกิดเนี่ยหมวดเนี้ยก็จะเป็นหมวดที่ใช้เป็นที่ประจำวันแต่โยมต้องเข้าใจโครงสร้างของปฏิจจสมุปบาททั้งระบบซะก่อนแล้วพอมาย่อยกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเนี่ยโยมก็สามารถนำมาใช้ได้นะ ทุก ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่มั่นหมายเป็นอื่นทั้งหมดเลยไม่มั่นหมายซึ่งใจไม่มั่นหมายในใจ ไม่มั่นหมายโดยความเป็นใจว่าของเราด้วยนะ นั่นก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะ ที่ได้มาร่วมฟังเรื่องของชีวิตที่ทำให้ไม่กลับมาเกิดได้อย่างไรแล้วก็อวยพรให้ทุกท่านเนี่ยจงปฏิบัติให้ได้มรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ